วันนี้วันนี้
ทำไมคะ
จะคุยเรื่องนม นมแบบไม่มีสปอน นมแบบที่เราไปซื้อจริงเสียเงินจริง
ถูก
มึงจะเอาแบบอันที่มึงแดกได้หรือมึงแดกไม่ได้
ไม่ได้ เฮ้ย อร่อย
กูว่าอันเนี้ยน่าจะเป็นแบบน้ำเต้าหู้แบบเต้าหู้สัสๆแล้วแดกแล้วคันคอเป็นแบบนั้นปะ
เป็นแบบนั้นแหละ
ใช่
อืม ถั่วหืน
เอาจริงปะ
จบที่เนี้ย
อันนี้
รีวิว รีวิว เพราะชีวิตติดรีวิว
วันนี้วันนี้
ทำไมคะ
จะคุยเรื่องนม นมแบบไม่มีสปอน นมแบบที่เราไปซื้อจริงเสียเงินจริง
ถูก คือเวลาเราไปซูเปอร์อะเราจะเห็นนมเยอะมากที่ไม่ใช่แบบนมวัว เชื่อว่าหลายๆคนรวมถึงเราเอง ไม่เคยลองนมอื่นๆเลย นอกจากนมวัว
ไม่กูเชื่อว่า
แป๊บนึงแป๊บนึงกลัวเขาไม่รู้หรอว่าถ่ายช่วงตรุษจีน
จริงๆอยู่อีซี่นี่หัวใจย้อนหลังทุกคนนะ เหตุมันเกิดมาจากว่าเนะอยากจะหุ่นดี
เออ
อยากจะ healthy เหมือนเพื่อนบ้าง ก็ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนปายหรือเพื่อนยิบที่ถือกล้องอยู่อ่ะเขาก็หุ่นดีใช่ปะกูก็เคยไปที่ซูเปอร์เราก็เหมือนยิบอันไหนดีวะแล้วมันก็จะมีแบบมึงจะเอาแบบอันที่มึงแดกได้หรือมึงแดกไม่ได้เพราะฉะนั้นน่ะ
เออ เออ เออใช่ ไม่ได้
กูก็ได้เลือกไม่เยอะอ่ะ วันนี้ก็เลยซื้อแบบ
ใช่
มาลองกินกัน
คือจะบอกว่ายิปอะเป็นคนที่เขากินนมแบบเนี้ยเยอะมาก แล้วเปิดโลกของเราวันนี้ มึงเชื่อป่ะ กูไม่เคยกินเลยสักอันเดียวนี้
มันชอบมันจะชอบให้กูกินนม almond milk เว้ย มึงเคยเห็นคนสวยกิน almond milk ปะแล้วกูจะเห็นยิบแบบกิน almond milk แล้วกูแบบกูแบบอ่ะกินตามก็สิเดี๋ยวกำลังจะหยิบ
เฮ้ย ดูสวยอะ
อันนี้มึงกลืนไม่ลง อ้าวแล้วมึงกลืนได้ไงไม่เชื่ออีพอเริ่มอ่ะอัน basic
อ่ะ เบสิก
ทีนี้พอพูดถึงนมถั่วเหลืองเราจะนึกถึงพวกแลคตาซอยพวกอะไร
ไวตามิลเออ
ไวตามิลทุกคนก็คงเคยดื่มแล้วงั้นก็ช่างมัน กูก็เลยขอมาเปิดโลกที่ซังซังค่ะ
นมถั่วเหลืองขอชิมเลยได้ป่ะ
ได้
เฮ้ย อร่อย หวานน้อย มีกลิ่นนมถั่วเหลืองชัด แต่อร่อย ซังๆดีเลยอะ
เออ ซังซังคือดีเลย ซื้อมั่ว
ซังๆดีเลยอะ
คือพอมึงถือกล่องแล้วมันสั่งๆแล้วชุดมึงเป็นจีนๆอ่ะมันดูแบบ
ซังซัง
ซังๆคือรสชาติดี
ใช่ มันจะมีความเป็นนมนม ถ้าใครชอบความมันมันนมนมดี
มันมานมนม
มีกลิ่นแบบถั่วเหลืองแต่ไม่เหม็นเกินไป
ถูกต้อง แต่เราชอบเพราะว่าอะไรรู้ป่ะ อย่างบางยี่ห้อที่เป็นนมถั่วเหลืองยี่ห้อดัง บางอันเรารู้สึกว่ามันหวานเกินซังๆไม่ค่อยหวานเว้ย
อืม เพราะฉะนั้นถ้าซังซังเป็นสูตรหวานน้อย น้ำตาลน้อยกว่า สองเปอร์เซ็นต์โอเคผ่าน
อันนี้ดี ต่อมาอันนี้เป็นโทฟูซังนมถั่วเหลือง
โทฟูซัง confirm ว่าอร่อยอยู่แล้ว
มีความจางกว่าตัวซังซัง ซังซังมันจะเข้มข้นแบบนมนมนมอ่ะ
ซังซังเหมือนกินนมที่เป็นมีความนมถั่วเหลือง
ใช่กลับมาที่ซังซังก่อนก็คือเขาจะมีหนึ่งร้อยห้าสิบแคลนะพลังงานกับไขมันเจ็ดสิบนะ
เออ
แต่ว่าถ้าเกิดเป็น
โทฟูซัง
light กว่า
ใช่
มีกลิ่นถั่วเหลือง
มากกว่า
มากกว่า
สำหรับกูอ่ะอีเนี่ยมันจะเหมือนเวลามึงแดกน้ำเต้าหู้
อ่า
อ่าเราว่าโทฟูซังมันจางกว่า มันต้องใช้คำนี้เลยอะ
มึง โทฟูซังบางสูตรมีเยื่อด้วยนะมึงรู้ใช่ปะ
จริงเหรอ
รู้
มึงจริงๆมันมีเยื่อเว้ยใช่
อ่ะอันนี้อันนี้ดีกว่าตามนางพยาบาลแพคเกจจิ้งดูไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่
อ่ะ ต่อไปนางพยาบาลฝากแกะหน่อยค่ะ
มันจะอร่อยปะวะ
ไม่รู้พอแล้วมึงบางทีเผื่อไม่อร่อยจะได้
<laughs> อันนี้คือน้ำนมถั่วเหลืองรส
ร้อยเปอร์เซ็นต์เขาบอกแบบนั้น
จืด ใช่ ตาคุณพยาบาลอยู่ตรงนี้เป็นสูตรเจโอไฮโอ
กูว่าอันเนี้ยน่าจะเป็นแบบน้ำเต้าหู้แบบเต้าหู้สัสๆแล้วแดกแล้วคันคอเป็นแบบนั้นปะ
เป็นแบบนั้นแหละ
ใช่
กูไม่เคยกิน
ขออนุญาตให้มึงแดกหน่อยค่ะเพราะว่าอันนี้อันนี้ไม่ได้บอกว่าไม่ดีนะคืออยากจะบอกว่าดี
ใช่ ใครชอบจืดเลยคือดีจริงๆ รสชาติไม่แย่นะ ทานได้ เพียงแต่ว่ามันจืดเองมาก
ก็แกสั่น
คั้นสดๆแหละ
ๆจริงๆ
มันคือคั้นสดอันนี้คือไม่มีความหวานใดๆพลังงานแค่แปดสิบแคลเองนะ
โอ้ยแดกน้ำเปล่าเหอะ
ถ้าเทียบกับอันนี้นะเออ
แล้วก็มีไขมันแค่สามสิบ
มา นิดหน่อย นิดหน่อย คือสำหรับใครถ้าอยากได้รสจืดจริงๆ อันนั้นน่ะดี คุณพยาบาล เรามานมอื่นๆกันบ้างที่เราเห็นตามท้องตลาด และไม่เคยแกะซื้อเลย นมพิสตาชิโอ
กูไง
อันนี้เป็นรส banana อันนี้ original ที่อีฟอะชอบกินมาก
ยิบชอบกินอันไหนมากกว่ากัน
กูกินอันที่มึงไม่มีอยู่ในนี้เลยกูกินอันที่ไม่หวานเลยเป็นสีขาวมึงแดกไม่ได้
ชอบกิน
อ๋อ
นี่
อันนี้บานาน่านะ อร่อยของมึงอ่ะ
มันก็อร่อยแหละ เอาจริงกูเป็นคนชอบกินถั่วพิสตาชิโอนะ แต่กูไม่ชอบกินตอนมันเป็นนม
อ่ะสลับกันสำหรับของเนะไอพิทาชิโอ
มึงแดกได้
แล้วเป็นบานาน่าคือชอบเลยเพราะเนะเป็นคนชอบกล้วย
อันนี้ดีกว่าอันนั้นอะแต่ว่ามันเป็นกลิ่นกล้วยปลอมอะ
อันนี้คือแบบ ถั่วหืนอะแล้วเอามาบดบดเสร็จแล้วใส่นมผงปั่นเข้าไปจะกลายเป็นซันครีม lactose free
คือจะบอกว่าอันเนี้ยมันมีกลิ่นของความเป็นถั่วออกมาปลายลิ้นติดขึ้นจมูกตอนสุดท้าย ถามว่ามันอร่อยไหมมันใช้ได้ เราว่ากล้วยโอเค ถือว่ากินได้
อร่อยเลยเดี๋ยวกูจะไปซื้อ
เนะชอบเนะชอบ
สำหรับเนก็คือเลือกกล้วยเถอะแคลเพิ่มแค่สิบเองแต่ยิ้มในใจ
เออ อันนี้อันนี้อันนี้พิสตาชิโอบ้าง
โอ้ยถั่วคุณภาพถั่วไม่หืนถั่วคัดเมล็ด
อันนี้มีกลิ่นถั่วแรงมาก แต่มันเป็นน้ำมะพร้าวด้วยอ่ะ
เลอะไปหมดเลย
มันมีน้ำมะพร้าวในนี้ด้วยอ่ะ
อันนี้ผ่านมานี่ยี่ห้ออะไรอ่ะ
ผ่านหรอ
หนึ่งสามเจ็ดดีกรีซื้อที่ไหนหรอ
ซูเปอร์มาร์เก็ตมี
อร่อยอันนี้ healthy
กูไม่ชอบ
เราไม่ชอบ
ป่ะยิบ สี่สิบห้าแคลมึงเวอร์มาก
เราไม่ค่อยชอบรสชาติถั่วนมนม
อ่ะมึงลองวอลนัทเขา
โอเคอันนี้ไม่กลิ่นยายา
เอ
ใช
อ ใช่
่
วอลนัทคือถั่ว
ถั่ววอลนัท
ก็ถั่วแหละ
วอลนัท
ไง
ก็คือถั่วแหละ
มัน <laughs> ไม่มีชื่อภาษาไทยหรอ
มันไม่มีมึง มันคือถั่ววอลนัท
เฮ้ยอันนี้ก็มีกลิ่นเหมือน feel เมืองนอกมึงเคยไปเมืองนอกแล้วมึงเข้าร้านกาแฟปะ
อืม
มันจะมีกลิ่นแบบกลิ่นนั้นอะ
บอกว่าไงดีมันก็คือกลิ่นวอลนัทอะที่ผสมเข้าไปแต่เวลากินวอลนัทมันจะมีความมัน อันนี้มันจะเป็นนมที่จางๆแต่เป็นวอลนัท
แต่นี้ light นะยี่ห้อนี้
กูว่า
light หมดเลย
กูว่ายี่ห้อเนี้ยแม่งน้ำน้ำเว้ย
ยี่ห้อน้ำน้ำคำนี้ถูกต้อง
น้ำน้ำ almond milk อ่ะให้มึงกินมาก่อนบ้างอ่ะ
กูไม่ชอบอัลมอนด์เพราะกูไม่ได้เป็นตาอัลมอนด์
แดกๆเข้าไปเถอะ
น้ำถั่วแปบไหมล่ะ
อืมอัลมอนด์มาบดแล้วผสมน้ำเยอะๆใส่ผงนมนิดหน่อย
Original ไม่หวานนะคะรสนี้
คือตอนนี้กูสงสารในปลายที่สุดแล้วอะ
เออ
ไม่แย่ไม่หวานเลยเนี่ยไม่หวานเลย
เวลาไปพูดแบบไม่แย่ก็โอเคแหละอะไรเงี้ยมันแบบดูไม่จริง
ข้ามไปเลยทุกอัน
อะในเมื่อพี่ปายอ่ะเขามี trick ทุก trick แล้วเรื่องการแต่งหน้างั้นถ้าเรื่องเด็กแดกอ่ะกูบอก trick ให้
ทำไม มึงมีทริคแหละ
เวลาแดกอะไรที่มันไม่อร่อยมากๆเนะเคยสอนไปเสมอว่าเปิดคอหอย
ทำไม ฮะ
เปิดคอหอยดูดเข้าไปเปิดคอหอยลงท้องไปเลยไม่ผ่านลิ้น
ใช่ แบบ แบบกั้นกั้นหายใจอ่ะ
อย่าสูดอย่าหายใจคือปกติเวลามึงดูดอะไรมึงจะแล้วมึงจะดมแล้วมึงจะแบบคอมันติดใช่ปะไม่กูบอกให้ไปกินน้ำใบบัวบกเปิดคอหอยแล้วก็แบบ
ใช่
เปิดคอหอยคืออย่างเงี้ย
<laughs> วิธีง่ายๆคือมึงอย่าดมมึง
แล้วมึงกินแล้วมึงกลืนแล้วมึงกินแล้วมึงกลืนมึง
แล้วให้มันจบไปเลย คืออันนี้กลิ่นแรงกว่าอันนี้อีกอันนี้มีความเป็นนมเยอะกว่าถ้าให้เทียบความชอบระหว่างสองอันนี้ชอบอันนี้มากกว่านะ
อืม
กูแดกอันนั้นประจำเลย
Almond Breeze คือยี่ห้อที่อีฟกินประจำอีเมลผีกินประจำนะคะเป็น Almond Breeze แต่ของมันเป็นอีกสีด้วยเป็นสีที่แบบกระเดือกไม่ได้กัน
เอาอีกแล้วมึงไม่กินแบบไม่หวานเลยใช่
กูกินได้หมดเลยมันจะมีเป็นสีชมพูมี
มันกินได้หมดเลย
มี
ช็อกโกแลตมีอะไร
มีวานิลาด้วยนี่
เออกูแดกกูแดกได้หมด
เรากินวานิลา
อัน อันสุดท้ายอันสุดท้าย Hazelnut with jasmine rice
นมช็อกโกแลตหรอ
ข้าวเหนียวมึง
อืมถั่วหืน
ไอ้สัส
เอาจริงปะ
จบคลิปเนี้ยแม่งไม่มีใครแดกแล้วเนี่ย
ตอนนี้
เอางี้
อย่าโกรธนะคะแบรนด์มันแค่ไม่เหมาะกับหนูจริงๆ
คือจะบอกว่ามันเป็นความชอบจริงๆอย่างเรานะอย่างเนะกินได้บางอันเราไม่ชอบเลยเพราะปกติ nature เราเป็นคนไม่ค่อยกินนมอยู่แล้วต้องบอกก่อนคือกูกินได้แค่นมเปรี้ยวนมช็อกโกแลตเท่านั้นแต่สำหรับยิปซีกินทุกอันเขาชอบทุกอันดังนั้นคืออยากจะรู้ว่ามันอร่อยไม่อร่อยแค่ไหนแนะนำให้ลองไปชิมเอง
กูกินได้ทุกอันยกเว้นอันเนี้ย
แนะนำให้ชิมเองแล้วกันนะคะ
เฮ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งยังไม่หมด กูมีมาให้มึงอันสุดท้าย
มึงแดกหรือไงนมแพะอ่ะโอ้มึง
มือมันเป็นอันเป็นหนึ่งในทางเลือกของคนที่ไม่
มี
เป็นหนึ่ง
คนแพ้นมวัวแล้วเขากินนมแพะ
นมแพะขึ้น
เฮ้ยมันมีนมควายด้วยเพราะว่ากูเคยไปถ่ายโรงงานแบบที่เขาเลี้ยงควายแล้วเขามีนมควายด้วย
แทน
เขย่าหน่อยเถอะ
อืม
เป็นไงคะ
เป็นไง เหมือนออกมาจากหัวนมวัวแพะไหม
ให้ชิมก่อน
โอ้ทำไมดูหอมอ่ะ
เออดูหอมดูหอม
ขอพร้อมกันเถอะ มึงอยากทำไมดูดแล้วมึงไม่ดูดนะ
ดูสัญญากูดูด
หนึ่งสองสาม อึ อึโอ้ทำไมดูหอมอ่ะ
เออดูหอมดูหอม
กูเป็นคนกลิ่นแพะกลิ่นแกะกลิ่นอะไรไม่ได้เลยกูกินแล้ว
นมแพะมีกลิ่นเหมือนเวลากินเนื้อแกะอะเป็นแบบนั้นแต่ว่า
กูไม่ไหวมึงต่อเลยไปเอาเลย
ไปถ้าไม่ไหวก็พอเถอะ
สำหรับใครที่กินแพะกินแกะไม่ได้อาจจะต้องหลีกเลี่ยงเพราะกลิ่นเขาค่อนข้างแรงกว่าปกติ
คือนมแพะเนี่ยเนได้ยินมาเหมือนกับแบบหมามีลูกแล้วแม่มันตายปะหมายถึงว่าแบบก็ต้องให้นมแพะอะไรเงี้ยเคยได้ยินไหม
เออเออเราเราว่าบางคนอาจจะชอบนะถ้าเกิดว่าคนที่แพ้นมวัวแล้วหาทางเลือกใหม่ๆสำหรับวันนี้นะคะรีวิวรีวิวเรามารีวิวทุกนมที่มีอยู่ในชั้นในซูเปอร์มาร์เก็ตว่ามีนมอื่นๆที่ไม่ใช่นมวัว
วันนี้ก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งเนาะที่เราพยายามหยิบมาจาก shelf นมอย่าลืมคอมเมนต์ในช่วงถ้าคุณขอเราจะลองให้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการกินเรื่องการทาเรื่องการผิว
ถ้าคุณขอเราลอง ถูกต้องค่ะ
เอ๊ะมีด้วยเหรอเรื่องการผิว
มีทุกอย่างสวยงามเรื่อง beauty ไม่ได้กลัว
เรื่องงานท่องเที่ยวนะคะ เรื่องอิเล็กทรอนิกส์
และ ถูกต้องและอย่าลืมนะคะเคล็ดลับพิเศษสำหรับพี่เนที่วันนี้พี่เนบอกมาคืออันไหนที่รู้สึกว่าเรากินไม่ได้ไม่อยากจะกิน แต่จำเป็นต้องกินมันคือเปิดคอหอย
คือ เปิดคอหอย เปิดยังไงเปิดคอหอยมา
แล้วก็ และอร่อย
ตอนนี้ผู้ที่เข้ารอบก็คือคอฟูซัง
ข้าวบูซังซังซัง
ซังซังและอัลมอนด์บรีสค่ะจบ
อันนี้ด้วยอันนี้ด้วยนมนมกล้วยด้วย
นมกล้วยก็ได้
ลาไปก่อนบาย
จริงๆแล้วเราก็แนะนำให้คนมาหันมากินอะไรที่มันเป็นนมที่มันเป็น plant based อย่างนี้นะเพราะว่ากูไปอ่านมาหลังๆที่กูอินน่ะเขาเขียนว่านมที่มาจากวัวหรือสัตว์อะมันคือนมจากต่างสายพันธุ์มึง
เพราะอะไรวะ เออ เราย่อยนมไม่ได้เหมือนกันเราเลยไม่ค่อยกินนม
เออ สังเกตป่ะพวกเราเริ่มแบบเหมือนท้องอืดเวลากินนมวัวหรืออะไรมากขึ้นเพราะจริงๆแล้วแบบเออมันเป็นอะไรที่เป็นวงโคจรที่จริงๆแล้วถ้าศึกษาดูอ่ะบางคนถ้าเขาอินนะนะอันนี้บอกไว้ก่อนเผื่อว่าแบบคนจะว่าว่าเราแนะนำให้กินนมวัวหรือนมอะไร
อืม เออ
ก็คือเขาก็อาจจะบอกได้ว่าจริงๆแล้วมันก็น่าสงสารนะในการที่แม่พันธุ์แบบรีดมาเพื่อ
รีดนมวัว นี่นมอะฮะ
เพื่อฟีดต่างสายพันธุ์อะแล้วตัวลูกๆเขาเองก็เหมือนโดนแบบ
อ๋อแต่อย่างที่บอกเราเป็นคนไม่กินนมนะคะเพราะว่าเราแพ้นมวัวเราชอบท้องอืดก็เลยกินนมไม่เก่งแต่อันนี้ก็เลยไม่กินเลย
เออนี่ด้วย ค่ะวันนี้ไปกันละค่ะ